สวัสดีครับโค้ชพี่ตุ้มนะครับ
สวัสดีค่ะโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
50ยังฟิตได้
ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงโรคอันตรายที่มาจากการที่เรานอนไม่เพียงพอ
ใช่ค่ะ ถ้านอนไม่พอเนี่ยก็มีโรคภัยมาถามหาเหมือนกัน
ครับผม
นะคะโรคแรกเนี่ยเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารและก็ระบบขับถ่ายค่ะจะทำงานผิดปกติค่ะ
ครับผม ใช่นะครับเพราะถ้าเกิดเรานอนหลับไม่เพียงพอเนี่ยนะครับร่างกายฟื้นฟูซ่อมแซมปรับในเรื่องของการระบบร่างกายเนี่ยมันไม่ดีเนี่ยนะครับทำให้ระบบร่างกายของเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะระบบย่อยอาหารกระเพาะอาหารของเราเนี่ยมันทำงานผิดปกตินะครับแล้วโดยเฉพาะคนที่นอนดึกๆเนี่ยนะครับก็คือว่ากินอาหารไม่เป็นเวลาอีกนะครับมายิ่งทำลายสุขภาพ
ค่ะ ใช่ อา จจะกินดึกได้เนาะ
ใช่ครับผมครับ
โรคที่2ก็คือโรคอ้วน
ครับผมอย่างที่บอกว่ามันเชื่อมโยงกับข้อแรกนะครับโรคอ้วนก็คือว่าเวลาที่เรานอนดึกๆเนี่ยนะครับก็คือว่ามันทำให้เราอะไรก็คือว่าทานอาหารมื้อดึกๆใช่ไหมครับก็คือว่าแล้วก็ในเรื่องของทำอะไรก็คือว่ามันทำให้การเวลาเราทานอาหารมื้อดึกเนี่ยนะครับก็คือเราเผาผลาญก็คือระบบการเผาผลาญเนี่ยมันจะเฉื่อยลงตรงนั้นเนี่ยนะครับเผาผลาญได้น้อยลงมันทำให้พลังงานสะสมทำให้มันเกิดการอะไรครับก็คือว่าสะสมเป็นไขมันทำให้น้ำหนักตัวของเรามีโอกาสเกินขึ้นมาได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะโรคที่3ก็คือเบาหวาน
ครับผม เบาหวานนะครับโดยเฉพาะคนที่มีอยู่ในครอบครัวที่มีความเสี่ยงหมายความว่าอาจจะมีคนในครอบครัวเนี่ยเป็นภาวะเบาหวานอยู่นะครับเขาบอกว่าถ้าเรานอนหลับไม่เพียงพอเนี่ยนะครับระดับในส่วนของน้ำตาลกลูโคสในเลือดรวมถึงอินซูลินที่มันหลั่งออกมาเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับทำให้เสี่ยงต่อการภาวะดื้อต่ออินซูลินซึ่งมันเป็นต้นเหตุในส่วนของการเป็นเบาหวานในอนาคตได้ครับ
อืม ค่ะ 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 ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเรานอนดึกๆบ่อยๆโรคที่4ก็จะมาค่ะเป็นโรคนอนไม่หลับค่ะ
ใช่เพราะว่าโรคนอนไม่หลับเนี่ยก็คืออยู่แล้วเพราะว่าเรานอนหลับไม่เพียงพอใช่ไหมครับมันทำให้การนอนหลับของเราเนี่ยมันไม่ดีนะครับแล้วก็เวลาที่เราควรจะง่วงบางครั้งเราไม่ง่วง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้เราบางครั้งเนี่ยเราหลับอย่างยากเย็นตรงนั้นเนี่ยนะครับก็มันอาจจะทำให้เราเกิดโรคในส่วนของการนอนไม่หลับเกิดขึ้นมาได้
ค่ะโรคที่5เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ
ครับผมในส่วนของการนอนหลับไม่เพียงพอเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันอาจทำให้มีสารโปรตีนเข้ามาเกาะสะสมอยู่ในหัวใจมากขึ้นนะครับทำให้เกิดเส้นเลือดอุดตันได้นะครับและทำให้มีโอกาสในเรื่องของความดันโลหิตที่มันสูงเพิ่มขึ้นด้วยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็โรคสุดท้ายที่เอามาฝากกันนะคะที่เป็นอันตรายจากการนอนไม่เพียงพอก็คือโรคมะเร็งลำไส้ค่ะ
ครับผมเพราะว่าคนที่นอนหลับไม่เพียงพอเนี่ยนะครับก็คือว่าเราทำให้เราทานอาหารไม่ตรงเวลานะครับโดยเฉพาะมื้อเช้าเนี่ยบางครั้งเราละเลยมื้อเช้าไปอยู่ครับนะครับ
ค่ะ อาใช่
แล้วก็ทำให้เราทานอาหารที่มันไม่มีประโยชน์นะครับคุณค่าทางสารอาหารไม่เพียงพอขาดการออกกำลังกายนะครับแถมยังนอนไม่หลับไม่เพียงพออีกตรงนั้นเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ก่อให้เกิดความผิดปกติในเรื่องของระบบทางเดินอาหารของเรานะครับทำให้
ค่ะ โอ๊ย
มันอาจจะเป็นในเรื่องของความเสี่ยงนะครับต่อการเป็นโรคมะเร็งลำไส้ได้เกิดขึ้นได้ในอนาคต
ค่ะ ใช่ค่ะ 6โรคนี้ที่แบบว่าเป็นโรคอันตรายที่เกิดจากการนอนไม่พอเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยมา
ครับ
เลือกให้ตัวเองเนี่ยนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอกันดีกว่าค่ะเพื่อ
ครับผม ครับ
ลดความเสี่ยงการเกิดโรคต่างๆนะคะ
ใช่ ครับผม
คลิปดีๆแบบนี้จาก
โค้ชพี่ตุ้มครับผม
ค่ะและโค้ชพี่กุ้งค่ะ
จากเพจ
50ยังฟิตได้ค่ะ
ครับผมครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ